Laisse-moi boum bang bang sur ton body yo. Ça fait la teuf ce soir, viens par ici c'est chaud. Baby ça va bouger, bouger comme un rodéo.
It's gonna be a bumpy ride.
Laisse-moi boum bang bang sur ton body yo. Ça fait la teuf ce soir, viens par ici c'est chaud. Baby ça va bouger, bouger comme un rodéo.
It's gonna be a bumpy ride.
Boum bang bang sur ton body yo. Ça fait la teuf ce soir, viens par ici c'est chaud. Baby ça va bouger, bouger comme un rodéo.
It's gonna be a bumpy ride.
กวนตีนขนาดไหนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แคลนแอปเปิ้ลทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โรงพยาบาลบ้า
นานๆทีเราจะไม่ได้อัดคลิปเราจะได้อัดคลิปนะครับอ่าวันนี้เราจะมาอัดกับแคลนส้นตึกนะครับผม
ไม่ได้ แค่สติก
ตอนแรกเปลี่ยนเป็นตอนแรกเป็นด่านดีๆเว้ยพอเขา
มันโรงพยาบาลบ้า
เปลี่ยนต่อหน้า
กด ready หมดปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บกดปั๊บ หัวหัว
บ้าเลย เปลี่ยนปุ๊บกด อี ซี ไม่ทัน
โอ้โหหัวดอมากครับแคลนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาดู
ไม่รอผม
โลโก้แคลนนะครับว่าแคลนแคแคลนขนาดไหน
โอโลโอโล
เกียร์หลุดหรือเปล่าวะ
ไม่
ไม่โดน
โซโล่
โอเค
เกียร์หลุดไปตัวนึง
โอ้ยเราเราต่อยเขาลุมด้วยเนี่ยโอ้
ไม่โล
โอ้โหห้องสองดอกด้วย
โห
โอโลมากเลย
อ้าวใครหลุดคนหนึ่งวะฮะฮะฮะ
เกียร์มึงอัดคลิปนี่กูกากเลย
เฮ้ยสองดอกคนเดียวอะอะไรอะ
ไอตามนั้นแหละหลุดเฉยเลยเว้ย
นะไอ้
เอา
ไอ้โน้ตนั่นไงกูว่าแล้ว
เดี๋ยวผมแหลก
<laughs> พี่ออมเป็นไรอะ
อัดคลิปปุ๊บกูกากเลยกูแพ้คลิปเลย
เฮ้ยเจ็บเจ็บกูแพ้คลิป
เฮ้ย
แพ้การอัด
เอาเปล่า เออโดนหลัง
โอ้ระเบียงสาม
โคตรเยอะอะ
โดนยิงหลัง นิกก้มนิกอยู่หน้ามึงตัวหนึ่งสองตัวเลย
ไป เรายอมแพ้ไป
เอาเอาทำอะไรอ่ะ
นิก
เอานั่นไงเห็นไหมตาม
มาโปรไม่ออกอีก
ตามนั้นออกจากเกมเลยโอ้โหหลุด หลุดเป็นว่าเล่นกันเลย
ยอมใจเลยวะ
เห็นไหมไม่รอผมเนี่ยผมที่ไปผม
โอ้
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ผมเป็นคนเกรียนนะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ถึงอยู่ก็ไม่น่าเก็บไว้อะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
อยู่อยู่ก็กากเหมือนเดิมมึงมึงอ่ะ
เอออยู่ก็อยู่
เนี่ย
นี่ขนาดจอมมายังได้ตัวเดียวเลยเนี่ย
ก็โลก
โอ้
ด่านนี้นะ
มานี่เดี๋ยวเล่นซองให้ดู
เนี่ยด่านนั้นเนี่ยเห็นปะ
นี่ไง
เอาสิ ทีม ทีมงานคุณภาพกู
คุณภาพแย่
เดี๋ยวผมโหลละ
เอา
อ้าว
พี่ออม
โล
ไปเมาน้ำจิ้มที่ไหนมาเนี่ยพี่ออม <laughs> โดดตก
ตื่นมึงตื่นใจเย็น
เพิ่งตื่น
เมาน้ำจิ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ตายยังวะแม่งเลย
เฮ้ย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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
เจอแล้ว
ฟันมัน
เจอแล้ว
ข้อหาเกียนฟันมัน
เจอแล้ว
ฟันมันนะอย่ายิงนะ เฉาะมันเลย
เจอกูแน่
วิ่ง มันไปไหนวะดูดูข้างล่างให้อ่ะ แทงมันวาง เฮ้ยมึงดูมันตั้งเวลาดิ
ห้านาที
เย้
โอ้โหโคตรกวนตีนอะ อะไรวะ
ห้านาที ไม่เล่นวิ่งได้จับเลย
โอ้โหนี่อีโง่เจอละอืออือ
ไม่ฟันวะ ไม่ฟันนะพี่นนท์ เออไม่เหยียดหยามมัน
ไหลเจ็ดเค
ผมเข้าไปที่ชนะเนี่ย
เอาดิ
เอาว่าไปหัวหนึ่ง เราต้องหลอกล่อให้มันพิมพ์เว้ย
นี
คืน่ว่ะ
ให้มันให้มันต้องหลอกล่อให้มันพิมพ์ให้มันโง่ไปก่อนแล้วเราก็ยิงมันไงแผนการกูอะ
จะเอาซองเล่น เฮ้ยใครยิงอ่ะฟันเลย
หลอกให้มันพิมพ์เว้ยเฮ้ยมึงถามตัวแจมมึงถามตัวแจมนี่มึงมึงกล้าแจมได้ไงเนี่ยเฮ้ยอย่ายิงมานะอย่ายิงมานะ
พี่นนท์ เรียบร้อยเลย
หัวดอ เป็นไงล่ะมึง กวนตีนอ่ะแคนกวนตีนตั้งเวลาตั้งเจ็ดนาทีอ่ะ อะไรมันวะน่ะโอ้โห
โอ้โห เปลี่ยนด่านด้วยนะ
ต้นเท้ามากเลย
เปลี่ยนด่านด้วยอืม
เออดีๆให้กูปั๊ม
ดีละดีละ ด่านไหนเราก็ได้หมดนะ
ต่อไปเอาเอาโพสเดี๋ยว
<coughs>
โอ้โห
ไม่หลุด หลุดเรียบร้อยละทุเรศ
เอ็ง
สี่ต่อหกครับผม
สี่เจ็ด
โอ้
เจ็ด
สี่ต่อเจ็ดด้วยเอาเดเออ
ไม่น่ารอดเลย
ถ้าชนะคลิปนี้ไฮไลท์เลยนะเนี่ย เอาดิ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 เฮ้ยหลังกูตายเรียบร้อยละแย่
โอโอโล
พี่ออมฮะเล่นปืนอย่างนี้ไปเล่นคนเดียวไหม <laughs> ปืนอะไรวะ
ดีโมนิกเล่นได้ไหมพี่นนท์
เล่นไปดิมีปืนอะไรเกียน
ยอม
อาร์ พี จี ควักมาเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาปืนมา
เอาดิเอามันดิ
โอ้ยเหี้ยติดติดติด
โอ้โหพี่ออ
เอออีกตัวนึงตัวนึงตัวนึงเอ้ยเอาว่าหลังหลังหลังโอ้โห
โอ้โห
เกือบเกือบรอ
เกือบหล่อแล้ว
พี่ออเปิดโปร
เดี๋ยวผมโหลได้ไงเนี่ย
ปืนหัวควายนี่ยิงได้ด้วยเหรอวะ
มามาผมเอามั่ง
อย่าเล่นดีๆเดี๋ยวแพ้เล่นดีๆปืนดีๆเฮ้ยเดบนิกวันนี้เดบนิกมา ขอให้มันหัวร้อนหน่อย <laughs> มึงหน้าแจ๊ะแน่สัตว์
เอาเกียร์พี
โอ้ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม
พี่ออมมาเลย
โอ้ โอ้โหโอเออัดตัวเลยเชี่ย แคนนะไก่ไม่พอยังจะไก่ซ้ำไก่ซ้ำซาก ร้อนเลยครับเจออย่างนี้
โอ้โห
มันอยู่ไหนอ่ะ
ผมนี่หัวร้อนเลย อือหือ อือหือเอาว่ะพี่ออม
อืม
เฮ้ยพี่ออมเจ็บแล้วเว้ยเอาเอาว่าเหลือตัวนึง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าพี่ออมเลยวิ่งไปดิ
ระเบียงอ่ะแถว
ระเบียง
ระเบียงนัดตรงหน้าต่างนั่นนั่นนั่นน่ะ
ระเบียง โอ้มันไปแล้วมันไปแล้ว
อย่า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 
โอเคโอเคยิงมันยิงมัน
ยิงยิงยิงอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวเพื่อนมันหันมาพี่ออมเจ็บแล้ว นั่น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  ไประเบียงแล้วไประเบียงแล้วพี่พี่ออมระวัง เข้าห้องไปแล้วเข้าห้องไปแล้ว
โอ้ยหลัง
อ้าวโอเอด้วยเฮีย
อืม
เล่นปืนดีๆเล่นปืนดีๆเล่นปืนดีๆ
มีเอ้ยเดี๋ยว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 
เล่นปืนดีๆเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
โอเคโอเอก็ได้
เออ
นี่ขนาดเล่นปืนไม่ดียังไม่แพ้
เออเล่นดีๆไปเลย
ตอนแรกว่าจะเอา เอส ซี มา
เฮ้ยผมเอาวีเอส
เอาปืนอะไรมา
ผมเอา วี เอส มาแทงดีกว่า
ไม่รู้
ทุเรศ
ผมเอา วี เอสวี
มึงเป็นสามดาวที่ทุเรศมากเลยปืนตะกระบอกเลย
เอส
<laughs> สามดาวเขาเล่นอะไรกันบาเลตซองขาวไอ้หานี่อะไรเนี่ยปืนปืน
ระเบียงเต็มเลยระเบียงเต็ม
ปืน
เฮ้ยกู
เลย
อีไก่
ฆ่าได้นะนนท์อย่านะ
ผมหนีแล้วระเบียงเต็มเลย
<laughs> ฆ่าได้ด้วยนะ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เออ
โอ้โห
โอเอ
โอเอเอ้า
โอ้ยตายตายตาย
เล่นปืนอย่างนี้
ระเบียงไม่อย่างไอ้ยา
อืม งุย เอาวะ
โอเอโอ
กดสั่งหมาสามกูเป็นไงละมึง
ไงล่ะเจอหมาเข้าไปตระกูลหมารู้จักไหม
เฮียสมชื่อเลย
นี
กูตาย่ซอกตึกเลย
โอ้โห หัวแตก
เออกูขอมาลัดหน่อยตัวหนึ่ง
อืมหมาทั้งนั้น
หมาหมาโอ้โหนี่ขนาดโดนลุมนะครับเนี่ยขนาดโดนโกงด้วยนะครับเนี่ยฮัลโหล
จบแล้วบอกผมด้วยแล้วกัน
โดนโกง
ครับ มีชีวิตอยู่หรือเปล่าทีมนู้นฮัลโหลให้ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
ไม่มายกแคสเลยครับอย่างนี้
บอกโอซ่า <coughs> โยนไอ้เหี้ย
ทิ้งผิดทิ้งผิด
ผมไม่วัดละไม่วัดละเฮียไม่ไหวไม่ไหว
โอ้หน้าเด้งสองเลย
เอาเว้ยพยายามฆ่าให้ได้มากที่สุด จะตายไม่เป็นไรแต่ต้องฆ่าให้ได้เยอะๆเพื่อความสมดุล
อืม
โดนยิงทีมึงหัวร้อนเลยปืนเนี้ยบอกเลย
เฮ้ยมาช่วยแล้ว
มันวางได้ไงวะ
โอ้โห
ชิบหายแล้วมันวางไหนเนี่ย
ยิงหน้าเด้งแล้วมีแผนชั้นสองอีก
<coughs> วาย กว่ากูจะวิ่งไปนี่หมดเวลาแล้วเนี่ย
นอน
โอ้โหขยับเมาส์ไม่ทัน
เอา ดักมีดัก
เมื่อกี้ยิงข้างๆแม่งมีดักแบบยืนหน้าประตูตัวข้างๆตัวนึงอะโอ้โหเฮ้ยเดบนิกมาดิเดบนิกมา
จอมมาร
ได้ได้
งานนี้มีหัวร้อนอะชอบชอบ
เอาพี่ออม
ตามจริงกูก็มีนะไม่อยากเปิดเดี๋ยวกูโดนด่า <laughs> แต่แคนพวกเก่งๆวันนี้เนี่ยดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวกูดู เอให้เดี๋ยวกูดูเอให้
จบแล้วบอกผมด้วย
มันชอบมาทางระเบียงกันเยอะอะ
เออน่ะเดี๋ยวกูดู เอ ให้
เดี๋ยวมันจะตายบนซอกตึก
อีกแล้ว
ไปไปไป
ผมตายแล้วเนี่ย
พี่พี่
แดงก็ดีหน้าแดงก็ดี
โอ้โหระเบียงเป็นแก๊งเลยตู้
โดนโอ้
โอ้โหสิ
ชิบหายอะไรวะ
กำลังบอกกำลังบอกพี่ออมเลย พี่ออมระเบิด
เฮ้ยนนนนนนพี่ว่าพี่ไม่ดี
โอ้โห
อุ้ย
ทุเรศอะบัดซบมากเลยแค่นี้ โอ้โห
ดูเรศมาก
อัปรีจริงๆ
เฮ้ยนนสามตัวเองนน
เฮ้ยไฮไลท์เลยนนท์ น่ายิงตรงนั้นก็สองตัวแล้ว
นนยิงเลยนน
อะไรกำแพงยังไม่เคยเห็นนะครับคนยิงกำแพงอะฮะ เอ้ย
ดูดิไอ้เหี้ยละสอง
สิบ สิบนัดแล้วกำแพง
เหลือสอง
โอ้ไม่ตายกูด้วยนะ
เฮ้ยเราข้ามแพ้
<coughs> เอออย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้ไอโอ๊ตเล่นปืนมึงไปเลยไปละกู
อ่า
ไปดูเอเยอะๆไปดูเอเยอะๆ
ผมดูบีก่อน
มีระเบิดแก๊สโยนไปเลย โอ้โหไปแล้วหนึ่งตัว
ผมมาบีหลายครั้งแล้วมันไม่เคยเข้าบีเลย
เข้าไป ก็ดู A ไงมันมา B อะไรครับเฮ้ยตอนนี้น่าจะ B ว่ะ A โล่ง
ไม่มีไม่มีไม่มีมีโล่ง
โอ้โห เรียบร้อยโดนระเบิด
เฮ้ยทางไป B ทางไป B ทางไป B เห็นตัวหนึ่ง
ปามาร์ทบอม
ทางไปบี
สุดยอด
ฮ่าฮ่าฮ่า ทางไป B เห็นตัวหนึ่ง ชนะแล้ว จี จี
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ผมเห็นมันเดินทางไป B น่าจะไปวาง B หรือเปล่า
ไม่มีพี่
ไม่มีเหรอ มึงเฝ้าไว้เลยนะเดี๋ยวกูไปดู A ข้างบน
โอเอ
อู้อู้เจอละ ตรงนี้ที่ไม่ดีว่ะ
อ่าโทษทีครับหาปืนไม่เจอ <laughs> เฮ้ย นี่จิตสัมผัสล้วนๆ
นี่
โอ้โหเนี่ยครับ จี จี บี บี ครับผมนี่ครับแคร์อะไรวะ ไหน ลาลาเต้นมสดครับโอ้โหครับยังขนมาอีกคนหนึ่งโอ้โหลาเต้นมสดครับ
ผมไปผมไป
เฮ้ยพี่นนท์อีกต่อต่อไหมต่อไหม
ที่ตักเม
บอกเลยว่าโคตรโกงครับผมถ้ามึงโกงงี้นะมึงไปอยู่ด้วยกันเลยชิตังเม
พี่ต่อต่อไหมต่อ
เก่งเข้ามาห้องหนึ่งห้องหนึ่งเก่ง
โป้งโป้ง
ชิตาเมโป้โป้
พี่ต้องมีพ่อ
มึงไปชิตังเมโป้งโป้งเลยสัตว์
เออพี่ต่อเลยต่อ
พี่ต้องมี
เดี๋ยวต่อไปมัน
เจอ
เอา
เอาเอา
ชิตัง
สิครับอย่างนี้ก็เสร็จกูสิครับไปเลยครับการบินเสียตัวฮะ
โค้ดมาอีก
อ่าห้องหนึ่งเรียบร้อย
เอาเฮ้ยห้องหนึ่งเลยมึง
เซฟ
อ้าว
โดนสายการบินกูเป็นไงล่ะมึง
ยึดห้องเลย
โคตรเย็นเลย
พี่ออมหัวมาพี่ออมหัวมาหัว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 
ไปไหนก็เอ้ย
หัวมาหัวมา
ไม่ทัน
เออ
เขาเป็นคนใจบุญ
นอนบินไปด้วยกันเลย
เออเขาคนใจบุญด้วยชิตาเมโป้โป้
ลาเต้ ชิตังเม
นมสด
โอ้โห
โป้งโป้งอืมไงล่ะมึง <laughs> ดูชื่อดูชื่อห้อง
พี่ต้องมี
อืมมาห้องคืนไหมดูชื่อห้องด้วยโอเคผม <laughs> จบคลิปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับการเกรียนสำหรับการโดนเกรียนและเกรียนเขากลับนะครับผม
เฮ้ยพี่นนท์ดูแคนมันดิซิตาเมเหมือนกัน
อ่า ไหนวะ
คิดต้องมี
ที่ต่างเว
ชิตังเม <laughs> ชิบหายโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนคลิปนี้สวัสดีครับ
เรียกเพื่อความรัก